ลงทุนหลักหมื่นได้คืนเป็นแสนตามหัวข้อเลยนะฮะวันนี้อยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะก็มานำเสนอวิธีการเก็บเงินวิธีการหาเงินให้ได้รายได้เนี่ยต่อเดือนเนี่ยหลักหมื่นถึงหลักแสนบางคนได้เป็นล้านเลยบางคนก็งงเฮ้ยช่างอ้วนมึงมาขายฝันหรือเปล่าผมจะบอกเลยว่าทำได้จริงถ้าผมมีเวลานะผมคิดว่าผมได้ปีหนึ่งเป็นล้านทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้หลายๆคนก็คิดแล้วว่าเฮ้ยมาแนวไหนเนี่ยช่างอ้วนเดี๋ยวก็ตีตกท้ายมาแบบว่าหลอกกูอีกแล้วเนี้ยผมบอกเลยคลิปนี้ซีเรียสนะฮะจริงจังหลายๆคนคิดว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราจะลงทุนกับอะไรดีอันนี้คือให้คำปรึกษานะเผื่อเพื่อนๆมีเงินเหลือจะเอาตังค์มาแต่งรถกันผมจะได้มีรายได้เพิ่มไงถูกป่ะอ่ะถ้าถามณปัจจุบันนี้นะปีนี้ปี65นี่ก็คือกลางๆปีท้ายๆปีแล้วเราจะสามารถลงทุนอะไรได้ 1. เล่นหุ้น 2. คริปโต 3. ขุดเหมือง 4. คิดไม่ออก 5. คิดไม่ออก 6 คิดไม่ออก 7 คิดไม่ออกมันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะทุกวันนี้หลายๆคนคงนึกไม่ออกนะครับว่าวันนี้ผมจะมานำเสนออะไรก่อนที่ผมจะแนะนำอะไรนะครับผมมายกตัวอย่างการหาเงินจากคริปโตก่อนแล้วกันนะฮะการเทรดเหรียญเนี่ยมีได้มีเสียมันต้องดูจังหวะขึ้นลงถ้าคุณซื้อตอนที่มันลงแล้วคุณขายตอนที่มันขึ้นนั่นคือคุณได้กำไรแน่นอนแต่ถ้าคุณซื้อตอนที่มันขึ้นแล้วคุณขายตอนที่มันลงนั่นคือคุณขาดทุนแน่นอนแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่ามันขึ้นหรือลงซึ่งมันยากมากเพราะว่ามันผันผวนตลอดเวลาทุกวินาทีทุกนาทีมันจะผันผวนตลอดเพราะว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้ากูเคยซื้อแล้วตอนมันอยู่ที่นี้แล้วมันลงแม่งลงอีกพอซื้อเสร็จแม่งลงอีกแม่งลงอีกบางทีบางคนใจฝ่อแม่งขายทิ้งขาดทุนยับเงินที่จะมาเล่นได้มันต้องเป็นเงินที่เย็นมากๆเย็นแบบเย็นเลยอะ เรื่องของมึงแล้วกันนะมันจะเย็นใส่น้ำแข็งได้ไงมันเป็นเงินในบัญชีอะอย่างสมมติผมเคยซื้อไว้สมมติล้านหนึ่งเปิดดูไอ้เหี้ยเหลือ500,000มึงจะแบบท้อแท้ไม่อยากทำอะไรละแต่ถ้าคุณอดทนรออีกนิดนึงซึ่งคำว่านิดเนี่ยไม่ใช่1วัน2วันบางทีอาทิตย์หนึ่งบางทีเดือนหนึ่งบางที3เดือนจาก500,000ก็จะกลับมาเป็นล้านหนึ่งหรืออาจจะเป็นล้านห้าอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันตอบไม่ได้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยแหละมันมีความเสี่ยงความเขาเรียกว่าความไม่แน่นอนมีได้มีเสียเนี่ยเขาเรียกการลงทุนอ่ะต่อไปเรื่องหุ้นหุ้นคล้ายๆกันแต่ว่าหุ้นเนี่ยมันยังมีให้ดูหลายๆปัจจัยอย่างเช่นราคาเขาเรียกว่าอะไรราคาทองคำราคาน้ำมันคือทุกอย่างอ่ะมันหุ้นตัวไหนก็ต้องไปดูการตลาดของตัวนั้นบริษัทนั้นว่าไปในแนวทางไหนไปอะไรยังไงผมก็ไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้นอ่ะแต่มันมีขึ้นมีลงเหมือนกันแล้วก็เรื่องอะไรอีกวะขุดเหมืองอ่ะขุดเหมืองมันต้องลงทุนนะฮะลงทุนอย่างเช่นเริ่มต้นตั้งแต่ 300,000 400,000 500,000 จนไปเป็นล้าน2ล้านถามว่ามันได้กำไรไหมกว่าจะได้กำไรเนี่ยมันต้องรอคืนทุนก่อนอย่างเช่นคุณลงทุน1ล้านบาทคุณจะได้ต่อเดือนเนี่ยคือหลักหมื่นแล้วคุณจะต้องเสียค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำไม่ต้องเสียค่าไฟเสียค่าบำรุงค่านู่นค่านี่ค่าเน็ตก็ต้องเสียกว่าคุณจะได้มาจนครบ1ล้านเนี่ยแม่งเป็นปีแล้วแล้วบางคนเนี่ยปีหนึ่ง2ปีแล้วแต่แล้วกว่ามันจะคืนทุนครบเสร็จเนี่ยแล้วถึงจะเป็นกำไรบางทีตอนที่มันจะคืนกำไรเนี่ยไอ้เครื่องขุดหรือการ์ดจอของคุณเนี่ยอาจจะพังไปแล้วก็ได้ซึ่งมันไม่แน่นอนเลยแต่วิธีที่ผมจะแนะนำเนี่ยคิดว่าไม่กี่เดือนคืนทุน เริ่มสนใจแล้วอยากรู้แล้วมึงอยากรู้ยัง จะถามคนดูอยากรู้แล้วสิว่าสิ่งที่ผมจะแนะนำให้ลงทุนคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบเห็นภาพเลยดีกว่า มาฟังสิ่งที่ผมจะแนะนำให้คุณลงทุนกันดีกว่าพร้อมหรือยังพร้อมแล้วคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์อยู่พร้อมแล้วยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมก็ออกไปสัตว์พร้อมยังอ่ะโอเค อยากลงทุนแล้วอยากลงทุนกับช่างอ้วนครับโอเคโอเคมาดูเลยแล้วกันวิธีการลงทุนของผมคือ แนะนำคนที่ลงทุนนะฮะควรจะมีรถเป็นของตัวเองก่อนควรจะมีรถนะไม่ว่าจะเบนซินหรือดีเซลก็ตามแต่วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำให้เห็นผลชัดเจนคือเบนซินอ้าวหลายๆคนแบบเฮ้ยเกี่ยวที่อะไรเนี่ยมึงขายของป่ะเนี่ยอ้วนมึงขายของเปล่าเออกูขายของแต่ก่อนที่จะไปถึงหัวข้อปัจจัยที่ผมจะขายของเนี่ยฟังผมสักนิดหนึ่งหนึ่งไม่ว่าคุณจะขับรถเบนซินดีเซลสามารถหาเงินจากตรงนี้ได้หมดแต่ที่เห็นชัดคือเบนซินเดี๋ยวผมมาแนะนำเบนซินก่อนดีเซลไว้ EP หน้าเบนซินคุณเติมน้ำมันอะไร95 91 E20 E85 แล้วแต่ผมจะมายกตัวอย่างให้ฟังตอนนี้คุณลองเติมน้ำมันเต็มถังดูไม่ว่าจะเป็นรถเบนซินหรือดีเซลก็ตามนะคุณเติมน้ำมันเต็มถังเลยพอเติมน้ำมันเต็มถังเสร็จคุณขี่ไปเลยขี่ตามปกติของคุณให้ครบ100กิโลหรือ200กิโลหรือ300กิโลเท่าไหร่ก็ได้ขี่ไปเลยพอขี่ไปเสร็จปุ๊บคุณไปเติมน้ำมันตัวเดิมให้เต็มถังแล้วคุณหารออกมาพอหารออกมาเนี่ยอย่างสมมติยกตัวอย่างวิ่งไป500กิโลนะเติมน้ำมันไป 1,000 บาทคุณก็เอา 1,000 หาร 500 คุณจะได้กิโลละกี่บาทแค่นั้นเองนี่คือเบื้องต้นก่อนอย่างเช่นยกตัวอย่างวิ่งไป100กิโลเติมน้ำมันไป400 บาทหารออกมาเสร็จปุ๊บเท่ากับคุณขี่เนี่ยกิโลละ4บาทถูกไหม พอกิโลละ4บาทเนี่ยวิ่งครบ100กิโลเท่ากับ400บาทนี่คือปกติของคุณวิธีที่จะหาเงินให้คุณนั่นก็คือการ จอดอยู่เฉยๆไอสัตว์มึงกวนตีนปะเนี่ยแล้วเขาจะทำงานยังไงเขาจะไปไหนอะไรยังไง รถไฟฟ้ามึงต้องไปซื้อรถใหม่อีกกี่แสน เป็นล้านหลายล้านมันไม่ได้ เราจะลงทุนหลักหมื่นตามคอนเซ็ปต์ของเรามึงจะไปซื้อรถเมล์ มันไม่ได้ มือสองมึงก็ซื้อไม่ได้เริ่มเลยนะฮะวิธีที่ประหยัด1ติดตั้งกล่องแต่มันจะเป็นการขายของเกินไป ถามว่าติดตั้งกล่องประหยัดขึ้นไหมเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูมันจะประหยัดลงมาจากสมมุติ4บาทจะเหลือประมาณ3บาท50 3บาท40หรือแล้วแต่การขับขี่อันนี้ผมไม่แนะนำอย่าเพิ่งติดเพราะว่ามันอยู่ที่น้ำหนักเท้าแต่สิ่งที่จะทำให้คุณประหยัดได้ชัดเจนนั่นก็คือการติดตั้งแก๊ส บางคนยังกลัวอยู่ว่าอ้าวช่างอ้วนติดตั้งแก๊สเครื่องพังนะติดตั้งแก๊สเครื่องร้อนนะติดตั้งแก๊สเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมึงค่อยถามกูมึงดูตรงนี้ก่อนน้ำมันวิ่งกิโลละ4บาท ติดตั้งแก๊สไม่เกินบาท50ถ้ารถเล็กๆอ่ะประมาณบาทเดียวถ้ารถพวกเครื่อง 1,000 ขึ้นไปเครื่อง eco แล้วกัน eco car ขึ้นไปจนไม่เกิน 2,000 เนี่ยไม่เกินบาท50ต่อกิโลอย่างสมมติวิ่ง100โลเนี่ยไม่เกิน100บาทถ้าเป็นรถ eco car นะแต่ถ้าเป็นรถที่เครื่อง 2,000 2,400 2,500 เนี่ยวิ่ง100โลประมาณ150บาทอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้แน่นอนลองนึกภาพตามผมดูเมื่อกี้น้ำมันวิ่ง100กิโล400บาทถ้าเป็น eco car ก็ประมาณ300บาทแต่ถ้าเป็นแก๊ส150บาทถ้าเป็น eco car 100บาทจะเอาเทียบกันไหนจะเอา จะเอาตัว 400 เทียบกับ 150 ต่างกันเท่าไหร่ 250 บาท 250 บาทเนี่ยคือคุณวิ่งแค่ 100 กิโล ถ้าคุณวิ่ง 1,000 กิโล เท่ากับประหยัดไป 2,500 บาท เอาง่ายๆเลย คิดง่ายๆเลย โลละ 4 บาทเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวคนแม่งจะงงไง ถ้ารถคุณวิ่งปีละ 20,000 โล 5 ปี 100,000 กิโล 100,000 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ ง่ายๆ 400,000 ขึ้นมา 400,000 แล้วถ้าคุณติดตั้งแก๊ส กูให้โลละบาท 50 เลย 100,000 กิโลได้เท่าไหร่ 150,000 400,000 ลบ 150,000เหลือเท่าไหร่ 250,000นะเงินของมึงทั้งนั้นเนี่ยแหละ 250,000ทำอะไรได้เยอะแยะมาก มึงซื้อรถคันใหม่ยังได้เลย เครื่องมึงพังมึงซื้อเครื่องใหม่ได้เลย เพียงแค่ 5 ปีเนี่ย ถูกไหมจะไปกลัวอะไร เนี่ยกำไรเห็นเนี่ยคือกำไรทั้งนั้น ยิ่งขับยิ่งได้ ยิ่งขับยิ่งได้ ผมตีให้แค่ปีละ 20,000นะ ปีละ 20,000เนี่ยบางคนบอกโหจะขับถึงหรือเปล่า ผมจะบอกว่าปีละ 15,000เนี่ยคือเฉลี่ยขั้นต่ำยังไงต้องขับถึงอยู่แล้ว นอกจากรถสายจอดจริงๆนั้นเราไม่พูดถึง อันนี้เราพูดถึงในกรณีที่คุณขับรถทุกวันคุณใช้รถได้ปกติ แอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่างปกติหมด แต่คุณมีเงินเก็บมากขึ้น เงินเพิ่มเข้ามามากขึ้น บางคนไม่ค่อยได้นึกหรอก ผมถามแค่นี้กลับไปเปิดไมค์ตัวเองดูว่ารถมึงวิ่งเท่าไหร่ แล้วมึงคูณ3คูณ4เข้าไป ถ้ารถมึงวิ่ง 200,000น่ะแสดงว่ามึงมีเงินเก็บไม่ต่ำกว่า 500,000 แล้วถูกไหมเอาถ้าสมมุติรถวิ่งบางคันแท็กซี่วิ่งไปล้านโลมึงลองเอาล้านโลคูณ4ดิโลละ4 บาท4 ล้าน แล้วถ้ามึงเปลี่ยนเป็นแก๊สอ่ะล้านห้า 4 ล้านลบล้านห้า 2 ล้านห้าแท็กซี่มีเงินเก็บ2 ล้านห้าแค่ไม่ได้เติมน้ำมันเนี่ยมีเงินเก็บ2 ล้านห้าถูกไหมเครื่องมึงจะพังกี่ตัวก็ได้มึงจะซื้อเครื่องใหม่กี่ตัวก็ได้เครื่องแม่ง 30,000 40,000 เองโคตรถูกเลยกับการที่เราประหยัดไปขนาดนี้ถูกไหมล่ะเลิกคิดได้แล้วว่ามันจะพังถ้ามันจะพังอ่ะแท็กซี่วิ่งไม่ถึงล้านโลหรอกรถบ้านมึงยังไม่ขับกันถึงแสนโลเลยมั้งเนี่ยรถกูเองเนี่ยยังวิ่งอยู่ 20,000 เนี่ยตั้งแต่ซื้อมาปีนึงเนี่ยไม่ค่อยได้วิ่งนะทำงานทุกวันวิ่งเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยจะ 20,000 โลละที่เพิ่มมาหมื่นประมาณหมื่นกว่าโลแล้วซึ่งถามว่าหมื่นกว่าโลกูเติมไปเท่าไหร่แล้วไม่ต่ำกว่า 40,000อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูว่าน้ำมันอ่ะมันกินกิโลละเท่าไหร่มัน4 บาทอย่างที่ผมพูดจริงๆไหม3 บาทจริงๆไหมเดี๋ยวต้องดู EP ต่อๆไปทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการขับยิ่งขับยิ่งได้ยิ่งขับเยอะยิ่งได้เยอะแต่ว่าไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ใช่วันหนึ่งมึงจำเป็นต้องใช้แค่100กิโลแต่มึงบอกว่าช่างอ้วนบอกว่ายิ่งขับยิ่งได้เยอะมึงไปวนเล่นอีก100กิโลไม่ใช่หมายถึงว่ายิ่งขับไปทำธุระยิ่งขับไปทำงานไปกลับไปกลับเช้าเย็นเนี่ยมึงจะยิ่งเห็นเลยว่าเนี่ยเงินมึงเหลือเยอะมากเงินมึงเหลือเยอะมากแบบเห็นทุกวันอ่ะอย่างเอาง่ายๆเลยบางคนไม่ค่อยได้คิดหรอกเวลาเติมน้ำมันเนี่ยเอามอไซค์ก็ได้2 วันเติมที100 100 100 1มึงไม่รู้หรอกเดือนนึงเนี่ยหมดไปเท่าไหร่อย่างน้ำมันเนี่ยจะไปเที่ยวทีนึงเติมทีนึง500 1,000มึงไม่รู้หรอกเดือนนึงอ่ะ 4-5 พันแล้วนั่นน่ะคือเดือนเงินเก็บมึงเลย 4-5 พันปีนึง 4-5 หมื่นอ่ะโหเงินทั้งนั้นถูกไหมไม่ค่อยคิดกันหรอกคิดแต่ตอนเติมมาไม่กี่ร้อยไม่กี่พันเนี่ยแหละคือของง่ายๆที่มันอยู่กับเราทุกวันแต่เราไม่รู้มันเองไม่ต้องไปลงทุนอะไรที่มันมากมายเพียงแค่มึงไปติดแก๊สชุดหนึ่งเนี่ยที่ไหนก็ได้เรื่องของมึงแต่ถ้าอยากได้แก๊สมาตรฐานหน่อยก็ หาที่มันดีๆหรือรอดูรีวิวของกูก็แล้วกันแค่นั้นเองคราวนี้อย่างที่บอกอยู่ที่การขับของแต่ละคนยิ่งขับยิ่งได้ถ้าคนที่ขับไม่เยอะถามว่าจะประหยัดได้ไหมผมบอกอย่างนี้ดีกว่ารถผมเองอ่ะผมขับแค่ประมาณขับใหญ่ๆเลยปีละประมาณ3ครั้ง3ครั้งเนี่ยผมลงใต้ทุกครั้งไปกลับเนี่ยต้องมีประมาณเกือบ 2,000 โลเพราะไปก็900กลับก็900ก็เกือบ 2,000 ถูกไหมตีว่า 2,000 เลย 2,000 2,000 2,000 6,000 6,000 คูณ 4 6 4 เท่าไหร่6 4 24 24 เท่ากับ 24,000 เนี่ยไม่รวมขับเล่นแถวบ้านเนี่ย 24,000 แล้วนะแต่ถ้ากูติดแก๊สล่ะประมาณ 7,500 20,000 กว่าลบ 7,500 เท่ากับมึงเหลือหมื่นกว่าบาทต่อปีทั้งๆที่กูขับรถแค่3ครั้งต่อปี เนี่ย แค่นี้เองคิดง่ายๆแต่ผมบอกไว้แล้วว่ามันอยู่ที่การใช้รถอย่างผมใช้น้อยมันก็ยังคืนทุนได้เลยแล้วคุณใช้เยอะมันก็ยิ่งคืนไวแล้วกำไรทั้งนั้นเลยที่เหลืออ่ะคราวนี้ทุกคนเข้าใจแล้วว่าการติดแก๊สเนี่ยมันช่วย save ทุกอย่างไปได้จริงแล้วผมจะบอกเลยว่ายิ่งราคาน้ำมันตอนนี้นะไม่มีวี่แววว่ามันจะต่ำลงมีแต่จะสูงขึ้น ถ้ามันไปถึง50เราจะเป็นไงลองนึกดูแล้วกันขนาดตอนนี้เท่าไหร่41แล้วมั้ง41 42แล้วถ้ามันขึ้นไปอีกจำนวนบาทก็จะเยอะไปอีกหลายๆคนน่ะไม่ได้มองตรงนี้เพราะว่าไม่ได้หาราคาน้ำมันแบบที่ผมหาไงผมหาคือการเติมเต็มวิ่งเท่าไหร่เติมอีกแล้วมาหารอย่างเงี้ยคุณจะรู้ว่ารถคุณวิ่งเท่าไหร่บางคนบอกว่าไม่อย่าไปนับมันเลยช่างอย่าไปซีเรียสมันเลยจะใช้ก็เติมไม่ใช้ก็ไม่ต้องเติมนั่นแหละคือความคิดของคนที่ลงทุนไม่เป็นบางคนบอกว่าอ้าวแล้วไปติดแก๊สไม่อายเขาเหรอเอารถไปจอดในปั๊มแก๊สมึงอายอะไรนี่มันคือการลงทุนนะครับมึงไปเอาไปขุดเหรียญมึงไม่อายเขาเหรอมึงไปเล่นหุ้นตอนแบบติดดงติดดอยไม่อายเขาเหรอ ซึ่งมันเป็นการลงทุนนะเราจะไปอายทำไมคือมันไม่จำเป็นต้องอายเลยถ้าคุณมีเงินนะถูกปะลงทุน 20,000 กว่าได้คืนมา 200,000นะมึงจะอายใครกูถามแค่นี้แหละเผลอๆแม่งต้องอิจฉามึงด้วยไอ้เหี้ยกูไปติดมั่งดีกว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็คราวนี้มาเข้าถึงเรื่องการพังการสึกหรอของเครื่องยนต์ความร้อนของเครื่องยนต์ผมจะบอกว่าติดแก๊สแล้วแม่งพังจริงไหมเอาพังจริงติดแก๊สแล้วเครื่องร้อนจริงไหมร้อนจริงติดแก๊สแล้วสึกหรอไวกว่าปกติจริงไหมเอาจริงแล้วติดทำไมอ้าวไม่จริงอันเนี้ยทำไมถึงเครื่องถึงร้อนคุณต้องไปศึกษาก่อนว่าการจุดระเบิดของแก๊สเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน 91 95 E20 E85 จังหวะจุดเนี่ยหรือว่าการชิงจุดระเบิดเนี่ยไม่เหมือนกัน รถเนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช้เชื้อเพลิงอีกแบบนึงแต่คุณมาใช้เชื้อเพลิงอีกแบบนึงแม่งก็ไม่ match กันละอย่างสมมติคุณเคยเห็นรถรุ่นใหม่ๆไหมมันจะติดว่าเติม 95 ได้เติม E20 ได้ไอเติมมาเติมได้แต่ขับแล้วผลเป็นยังไงคุณไม่รู้หรอกถ้าคุณไม่ใช่คนที่จูนรถผมเป็นคนที่จูนรถผมจะรู้เลยว่าอยู่ดีมึงใช้ 91 หรือ 95 อยู่แล้วเปลี่ยนใช้ E20 ความหนาความบางของน้ำมันหรือว่าการเผาไหม้มันเนี่ยเปลี่ยนไปถ้าคุณไม่จูนเนี่ยรถคุณจะแดกน้ำมันมหาศาลเลยพอคุณจูนปุ๊บโอ้โหรถวิ่งดีขึ้นด้วยประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยนั่นคือการจูนแล้วถ้าคุณติดแก๊สแล้วไม่จูนล่ะโอ้โหแม่งหนักอีกคือเหมือน 95 มา E20 ไม่จูนมาเปลี่ยนเป็นแก๊สแล้วไม่จูนอีกโอ้โหมันก็เผาไหม้ไม่ได้เผาไหม้ได้แต่เผาไหม้ไม่หมดเผาไหม้ไม่หมดเผาไหม้ไม่สมบูรณ์หลายอย่างมันเลยทำให้เครื่องร้อนไงก็มันเผาไหม้ไม่หมดมันสะสมอ่ะมันมี โอ้โหหลายอย่างมากมันเลยต้องใส่กล่องจูนอันนี้คือผมไม่ได้ขายของนะผมบอกตามความจริงที่ผมรู้ตั้งองศาการจุดระเบิดต้องจุดก่อนต้องจุดหลังเชื้อเพลิงอะไรเราต้องควรรู้อันนี้คือช่างนะพอรู้เสร็จจูนได้ถูกจุดรถจะวิ่งดีขึ้นเองเลยพอวนรถวิ่งดีขึ้นเผาไหม้หมดเครื่องก็ไม่ร้อนได้รถแรงด้วยนะไม่ร้อนไม่พังไม่อืดคือทุกอย่างแม่งจบเพียงแค่คุณไม่ได้มาจูนให้มันแรงไม่ได้มาจูนให้มันแข็งนะคือจูนให้มันเผาไหม้เหมือนออกแบบมาเพื่อแก๊สอะไรแบบนี้เพราะว่ารถมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแก๊สแต่เรามาออกแบบแก๊สเพื่อให้ไปติดกับมันได้คราวนี้เราต้องมาจูนระบบมันเพื่อให้มันเป็นของกันและกันแค่นั้นเองงงไหมเนี่ยงงไหมเนี่ยถ้าคนดูงงก็ย้อนกดย้อนไป ย้อนไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ดูอ่านฟังใหม่อีกรอบหนึ่งผมว่าผมชัดเจนนะแล้วก็ถ้าที่คุณฟังมาทั้งหมดเนี่ยคุณเชื่อแล้วว่ามันได้เงินจริงคุณเชื่อแล้วว่ามันคืนทุนไวจริงๆเพราะว่าติดตั้งแก๊สเนี่ยผมไปศึกษามานะแม่งมีตั้งแต่ของจีนรวมร่างประกอบนู่นนี่นั่น10,000 กว่าบาทมีแล้วอะชุดแก๊สอะทั้งชุดเลยแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้ความปลอดภัยคุณไปเลือกของที่มันมีมาตรฐานมีหลายยี่ห้อหลักๆตอนนี้เหลือไม่เกิน 4-5 ยี่ห้อหรอกในบ้านเราอะ คุณไปเลือกที่มันมีมาตรฐานถามว่าแพงไหมไอ้เหี้ยนี่หมื่นปลายๆแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย20,000 กว่ามันแพงกว่ากันอีกแค่ประมาณ10,000 เดียวแต่คุณได้ของที่มันมาตรฐานอะคุณลงทุนไปเลยนี่คือการลงทุนลงทุนทั้งทีลงให้มันดีไปเลย20,000 กว่าบาทไม่เกิน 30,000เนี่ยจบแน่นอนที่เหลือคือกำไรของคุณแต่คราวนี้ถ้าคุณไม่อยากแบบว่าเฮ้ยอยากได้กำไรอย่างเดียวเลยไม่อยากไปเครื่องพังไม่อยากให้รถวิ่งอืดอยากให้เผาไหม้ดีคุณลงทุนเพิ่มกล่องไปอีกใบหนึ่งซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้ให้ทำพร้อมกันนะผมแนะนำว่าถ้าไม่อยากเสียเครื่องไม่อยากเสียการ service ดูแลวาล์วดูแลอะไรที่มันมากมายก็ทำตามที่ผมบอกทำตามที่ผมแนะนำทุกอย่างก็จะ perfect เองนั่นแหละฮะก็ถ้าทุกคนเชื่ออย่างที่ผมแนะนำมาแล้วแต่ยังไม่มั่นใจยังกังวลอยู่หรือว่ายังหายี่ห้อไม่ได้ว่าผมจะไปติดแก๊สยี่ห้อไหนดีครับพี่หนูจะไปติดแก๊สอะไรดีติดแล้วมันจะได้มาตรฐานไหมหนูกลัวมีปัญหาจะมีการดูแลไหมแล้วติดเสร็จไปจูนที่พี่ได้ไหมหรือติดที่นู่นมาจูนที่พี่ได้ไหมหรือพี่รับติดแก๊สไหมหรือมีที่แนะนำไหมเนี่ยแหละครับประเด็นหลายๆคนก็ยังกลัวอยู่ว่ากลัวมากเลยเดี๋ยวไปติดตรงนู้นก็ไม่จบติดแก๊สตรงนี้ก็มีปัญหาติดแก๊สตรงนี้ก็ไม่ได้มาตรฐาน เดี๋ยวติดตรงนู้นมาพี่อ้วนไม่จูนให้ติดตรงเอาแบบนี้คุณติดแก๊สมาที่ไหนมาก็ได้ผมจูนให้คุณได้บางคนมีแก๊สอยู่แล้วในกระเป๋าอยู่แล้วประหยัดอยู่แล้วอยากประหยัดอีกเข้ามาผมทำได้แต่คราวนี้ผมจะมาเพิ่มความมั่นใจให้คนที่ใช้แก๊สอยู่แล้วหรือคนที่คิดกำลังจะติดแก๊สได้มั่นใจมากขึ้นคือผมจะเอาเวลไฟผมคันนี้ไปติดแก๊สหลายๆคนทักผมหลายคนทักผมมากว่าพี่รถ 2-3 ล้านพี่จะเอามาติดแก๊สพี่บ้าไปแล้วหรือเปล่าผมจะบอกว่าผมไม่ได้บ้าผมคำนวณแล้วถ้าผมต้องเติมน้ำมันปีละ 30,000 ผมยอมติดแก๊ส 30,000 ดีกว่าถูกปะคือปีแรกเนี่ยคืนทุนกูแน่นอนแบบกูไม่ค่อยได้ขับเลยปีหนึ่ง 30,000 ค่าน้ำมันเนี่ยเท่ากับเหมือนมาซื้อชุดแก๊สนี้ปีหนึ่งปีแรกเนี่ยเอาตังค์ที่เติมน้ำมันทั้งหมดมาซื้อชุดแก๊สนี้คืนปีต่อไปคือกำไรของผมแล้วอันดับแรกก่อนที่จะติดคุณต้องคิดก่อนว่าคุณจะใช้รถคันนี้ บ่อยไหมคุณจะใช้รถคันนี้ไปอีกนานแค่ไหนแล้วคุณก็คูณเอาเลยคุณจะประหยัดไปได้กิโลละ2บาทถึง2บาท50สตางค์คุณคิดเอาเลยว่าปีหนึ่งคุณจะขับอีกกี่กิโลถ้าคุณคิดได้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งผมต้องขับ50ถึง100โลเพื่อไปรับลูกรับเมียเอา100โลคูณ1ปีเข้าไปหรือคูณแค่300พอ100คูณ300เท่าไหร่บ้าง30,000โล30,000โลคูณกับเงินที่จะประหยัดได้2บาทพออ่ะ60,000นั่นน่ะมึงได้แล้ว60,000นั่นคือกำไรของมึงต่อปี 60,000 นี่คือน้อยๆนะเนี่ยคิดแบบนี้ลองไปคิดกันดูก่อนก่อนที่จะไปติดแต่ผมอ่ะไม่ค่อยได้วิ่งผมก็จะไปติดผมคิดไว้แล้วผมคำนวณไว้แล้วแล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าแล้วจะไปติดแก๊สยี่ห้อไหนได้มาตรฐานไหมถ้าผมมั่นใจอ่ะก็ไม่ต้องถามอะไรอีกเลยแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าผมจะไปติดแก๊สยี่ห้ออะไรติดแบบไหนแก๊สมีกี่ชนิดให้เลือกหรือว่าไม่ติดดีวะ
ก็ติดเพื่อให้คนที่ไม่มั่นใจด้วย
เฮ้ยแต่มันก็เสียดายรถนะไอ้เหี้ยรถมันไม่ใช่ 4-5 แสน 2-3 แสนนะรถเป็นล้านนะถ้าออกใหม่ต้อง3ล้านกว่าเฮ้ยแต่มันก็ได้กำไรนี่หว่า เอ๊แต่เวลาเปลี่ยนรถราคาจะตกหรือเปล่านะ เฮ้ยแต่ถ้าเราใช้อีกหลายปีก็ไม่ได้ซีเรียสนี่เพราะว่าเวลารถราคาตกก็ตกไปไม่กี่หมื่น
มันคุ้มแล้ว
มันก็คุ้มแล้วนี่หว่าเอาอยากให้ผมติดไหมคอมเมนต์มาถ้าอยากให้ผมติดคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะอ่านตามคอมเมนต์ถ้าคอมเมนต์อยากให้ผมติดแก๊สให้ดูอยากให้ผมไปแนะนำสถานที่ติดตั้งแก๊สอยากให้ผมจูนกล่องให้ดูหรืออะไรแบบนี้คอมเมนต์มาแล้วผมจะอ่านดูว่าอะไรเนี่ย ติดเลยพี่ติดเลย เอาไงดีเอาไงดีเอาคิดก่อนให้เวลาคิดให้เวลาคิดเอาคอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์ก่อนอย่าดูเพลินอย่าดูเพลินเนี่ยบางคนก็กอมาอยู่ดีก็มาดูตอนนี้กูเลยไม่ชอบเลยเอาคอมเมนต์ยังอ่านคอมเมนต์นี้บ้างอ่านคอมเมนต์นี้
ติดเลยพี่เอาให้พังไปข้างเลย
ไอสัตว์แรงเกินไปนั้นอ่ะอย่าติดเลยพี่เสียรถหมดเฮ้ย มันจะไปทรงไปเสียอะไรแต่มันได้กำไรด้วยมันจะเสียยังไงวะมันเสียรถยังไงวะ โอเคในเมื่อทุกคนคอมเมนต์แบบนี้แล้วก็คอมเมนต์กันต่อไปแล้วผลจะเป็นยังไงก็เลื่อนคอมเมนต์ดูแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าว่าตกลงผมจะติดแก๊สดีไหมหรือจะติดกล่องแค่ให้มันประหยัดขึ้น โอเคนะฮะยังไงคอมเมนต์ไว้เลยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดี